แม่หนูอยากกินไอติมซื้อให้หน่อยนะ อยากกินง่ะ
ดีไซน์อย่าปีน เดี๋ยวแม่ให้เลือกอันนึง อยู่นิ่ง ๆ นะ
ได้ เย่เย่เย่ หยุด อย่าขยับ ยกมือขึ้น มีขนมมาฝาก เย้ โอ้ยพ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยมันจะทับหนูแล้วพ่อช่วยด้วยมันจะทับหนูแล้วโอ้ย
เฮ้ยดีไซน์เป็นอะไร
มันจะทับหนูแล้วพ่อโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ออกมามันไม่มีอะไรเลยมันก็ ค้ำยันอยู่เนี่ย โอ้
โอ้ยแกล้งพ่อสนุกจังเลย
ทำอะไร
เปล่า ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรจริง
เอาใส่ทีละนิดก่อน เดี๋ยวอาจารย์บอกเอ๊ะแม่มึงนี่กูบอกว่าทีละนิดใส่แม่งไหนเบิร์ดบักภาค
ปังปัง
ไม่โดน
ปังปัง
ไม่โดน
ปังปัง
ไม่โดน
เฮ้ยดีไซน์พระจันทร์เต็มดวงอย่าไปมองนะ
ไหนอะ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป้าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัว
การบ้านอังกฤษคิดไม่ออกพรุ่งนี้รอลอกเพื่อนก็ได้ แต่จะบอกแม่ว่ายังไง แม่จ๋าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะแม่ไปเล่นกับเพื่อนก่อน
หยุดนะ อะ อย่าขยับ ยกมือขึ้น มีลูกอมมาฝาก
อร่อย
อยากกินไอติมอ่ะ
ไม่ได้กินไอติมสักวันมันจะเป็นอะไรไหม
เป็นลม
เยลลี่ลูกตาอยากกินไหมอยากกินไหมเอามาฝากอยากกินไหมคนนี้กินไหมไม่เอาหรอไม่เอาเอาให้พี่เลยพี่เอาไปเลยอร่อย
อยากกินลูกอมอ่ะ
ไม่กินลูกอมสักวันจะตายหรือไง
ดีไซน์แม่มีไอติมมาฝากแม่ไปเจอมาในตู้ไอติมไหม เฮ้ยถามคนดูดีกว่า
ใครเคยกินแล้วกดหนึ่งใครยังไม่เคยกินกดสาม
เย้กดมานะคะทุกคนคอมเมนต์มานะนี่ดีไซน์เคยกินยัง
ยัง
ยังเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่เนอะไปเดี๋ยวเราซื้อกัน
เย้
บ่กิน
อาเดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะ
บ่กินบ่กิน